ดูดวงชาวราศีมังกร พ้น ห้า ตุลา คนคนนี้มาไม่ดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผัน ใครบางคนเข้ามาใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งมาเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ เราไปท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆครับผมดวงชะตานี้ให้ระวังเป็นพิเศษครับผมตกตำแหน่งอะไรอัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกว่าใครบางคนกำลังจ้องจะเล่นงานท่าน ชาวราศีมังกรระวังให้ดีคนคนนี้มาไม่ดีนะครับ สังเกตในดวงชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา The Death บังเกิดครับตกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงนี้เป็นยังไงครับลื่นเริงสุขสันต์หรรษา ตำแหน่งศัตรูไม่ดีแต่ตำแหน่งบริวารกลับดีมากตำแหน่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากลับดีมากแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จกลับดีมาก แต่ดวงนี้ศัตรูไม่ดีก็ต้องปราบให้เหี้ยนเตียน คนไหนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนนี้มาไม่ดีท่านต้องรู้นะครับไม่ใช่ไปนะผมดูเขาเรียกว่าลักษณะโอ้ยิ้มหวานสดชื่นแจ่มใส นะผมแต่ว่าคิดไม่ดีกับเราอย่างนั้นเราไม่เอา พระราชาแห่งเหรียญจะตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่นานไม่ช้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะส่งมอบดวงแก้วมณี ดวงชะตานี้จะรับทรัพย์ถึงเวลาแล้ว The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ครับผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดึงดาบเกิดขึ้นในดวงชะตานี้เพราะฉะนั้นท่านต้องตัดขาดกับคนที่ไม่ดีคนไหนดี ครับคบต่อคนไหนไม่ดีไล่ออกตัดขาดออก แล้วเราจะรู้ได้ไงใช้ความรู้สึกท่านครับเราดูกันไม่ยากครับ ครับแต่อย่าดูภายนอกนะครับเปลือกนอกไม่เอานะครับ แต่งตัวดูดีโรเล็กเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ไม่ดูนะ ดูที่จิตใจนะ ครับด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ เข้ามาประเดประดัง การชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงโจรเขาเรียกว่าใครบางคนเข้ามายืมเงินไม่ได้เงินคืนแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ให้ ครับผมตั้งมั่นเอาจริงเอาจังรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ใครบางคนเข้ามาขัดขวางมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่าย การส่งมอบเรื่องราวต่างๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองมันเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสิเนี่ยนะ ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยก็แปลว่าโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังมาทุกทิศทุกทาง ครับผมถึงแม้คนคนนี้มาไม่ดีแต่ดวงชะตาของท่านก็ยังจะเปิด ครับแต่เขาพยายามจะขัดขวางกลั่นแกล้งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของดีของท่านเขาจะยึดให้หมด ครับแล้วเราจะทำยังไงครับเราก็ต้องใช้ตกตำแหน่งบุญเข้าแก้นั่นเอง Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะมีโชคลาภนะผมถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน ทำไมจะไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองนะครับถ้าตกตำแหน่งไพ่ใหญ่เราก็ต้องทำนายแบบนี้ นะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังไม่นานไม่ช้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาครับธุรกิจการงานจะส่งมอบให้แก่ท่านดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาราศีมังกรจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตา ราศีมังกร ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีมังกรอย่างยิ่ง เสมือนกับการเดินทางขึ้นเขาสูงที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยทิวทัศน์งดงามรอคอยอยู่บนยอดเขา พลังงานแห่งความมุ่งมั่นและความอดทนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะได้รับการทดสอบและเสริมสร้างให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นึกภาพชาวราศีมังกรเหมือนนักปีนเขาที่มีประสบการณ์ที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการพิชิตยอดเขาใหม่ที่สูงกว่าเดิม คุณมีเครื่องมือครบครัน มีแผนที่ชัดเจน และที่สำคัญคือมีใจที่แน่วแน่ว่าจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ เดือนนี้คือจังหวะที่คุณจะได้ใช้ทักษะและประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมา ด้านการงานบันไดแห่งความสำเร็จ ด้านการงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการก้าวขึ้นบันไดแห่งความสำเร็จที่มีความมั่นคงและยั่งยืน ดวงการงานของคุณส่องสว่างราวกับประภาคารที่นำทางให้เรือใหญ่ผ่านพ้นคืนมืดได้อย่างปลอดภัย หากคุณทำงานประจำอยู่ในบริษัทหรือองค์กร เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ผู้บังคับบัญชาเริ่มสังเกตเห็นความสามารถและความซื่อสัตย์ของคุณมากขึ้น ลองนึกภาพเหมือนกับการปลูกต้นไผ่ที่เติบโตช้าแต่มั่นคง และเมื่อถึงเวลาจะออกดอกออกผลอย่างงดงาม การทำงานหนักและความอดทนที่คุณได้ลงทุนไปในช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขยายฐานลูกค้า และพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ ราวกับนักสำรวจที่ค้นพบดินแดนใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ คุณจะพบโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ แต่ต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้วิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดก่อนลงมือ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด อาจมีโครงการใหญ่ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล หรือหากคุณเป็นวิศวกร อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมโปรเจกต์ที่ท้าทายและมีชื่อเสียง สำหรับผู้ที่ทำงานด้านการศึกษา เดือนนี้เป็นช่วงที่นักเรียนหรือนักศึกษาจะให้ความร่วมมือและเคารพในตัวคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จจะไม่มาง่ายๆ คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่ต้องใช้ทักษะและความรู้ที่คุณอาจยังไม่คุ้นเคย แต่นี่คือโอกาสทองที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับ เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้มากยิ่งแข็งแรง ด้านการเงิน การสร้างฐานรากที่มั่นคง ดวงการเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนการก่อสร้างบ้านที่มั่นคงบนพื้นฐานที่แข็งแรง ชาวราศีมังกรมีสัญชาตญาณในการบริหารเงินที่ดีติดตัวมาแต่กำเนิด และสัญชาตญาณนั้นจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รายได้หลักของคุณจะมีความมั่นคงและอาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เหมือนกับลำธารเล็กๆที่ไหลอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆ กว้างขึ้น อย่างไรก็ตาม รายจ่ายอาจเพิ่มขึ้นตามมาด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะหรือการลงทุนในตัวเอง เช่น การเรียนหลักสูตรใหม่ การซื้ออุปกรณ์ทำงาน หรือการปรับปรุงพื้นที่ทำงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว คุณมีความชัดเจนในการมองเห็นเป้าหมายทางการเงิน และรู้จักวิธีการที่จะไปให้ถึง ราวกับสถาปนิกที่วาดแบบบ้านในฝันได้อย่างละเอียด และรู้ว่าต้องใช้วัสดุอะไรและใช้เงินเท่าไหร่ สำหรับการลงทุนเดือนนี้ควรเน้นที่การลงทุนแบบระยะยาว มากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น คิดเหมือนการปลูกป่ามากกว่าการปลูกผัก ต้นไผ่ที่ปลูกวันนี้อาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะโตใหญ่ แต่เมื่อโตแล้วจะให้ประโยชน์ยาวนาน หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือต้องตัดสินใจรวดเร็ว ตัวอย่างการลงทุนที่เหมาะสมคือ กองทุนรวมหุ้นระยะยาว การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในการศึกษาเพิ่มเติม หากมีเงินออมเพียงพอ อาจพิจารณาเปิดบัญชีเงินฝากประจำ หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาล เป็นการสร้างรายได้เสริม อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น ธรรมชาติของมังกรที่ชอบของดีๆ และมีคุณภาพ อาจทำให้คุณอยากซื้อของแพงๆ มากเกินไป จำไว้ว่าการประหยัดเป็นรากฐานของความร่ำรวย ด้านความรัก การเดินทางแห่งหัวใจ สำหรับคนโสด การเปิดประตูสู่ความรักใหม่ สำหรับชาวมังกรที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในแง่ของความรัก เหมือนกับการเปิดหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยังไม่เคยอ่าน ดวงความรักของคุณส่องแสงอ่อนๆแต่อบอุ่น ราวกับแสงเทียนที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและชวนให้เขาใกล้ พลังงานที่เปล่งออกมาจากคุณในเดือนนี้ มีเสน่ห์แบบเงียบๆแต่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ความดึงดูดแบบฉาบฉวยหรือผิวเผย แต่เป็นความน่าสนใจที่เกิดจากความมั่นคงภายใน และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เหมือนกับแสงประภาคารที่แม้จะอยู่ไกล แต่คนเดินทางเรือสามารถมองเห็นและรู้สึกปลอดภัย โอกาสในการพบคนใหม่จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นที่ทำงาน งานเลี้ยงของเพื่อน หรือแม้แต่ในกิจกรรมประจำวันที่คุณทำอยู่เป็นปกติ เหมือนกับการค้นพบดาวใหม่ที่ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าที่คุณเคยมองทุกคืน แต่ไม่เคยสังเกต คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเดือนนี้ มักจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน และมีค่านิยมที่สอดคล้องกับคุณ อาจจะไม่ใช่คนที่ดูน่าตื่นเต้นในแรกแรก แต่เป็นคนที่ยิ่งคุยด้วยนานเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกสนใจและอยากรู้จักมากขึ้น เหมือนกับการอ่านนวนิยายเรื่องดีๆ ที่ตอนแรกอ่านช้าๆพอเข้าเรื่องแล้วกลับไม่อยากวางเลย อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจ หรือแสดงความรู้สึก ให้เวลากับความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆเติบโตเหมือนกับการปลูกดอกไม้ ที่ต้องรดน้ำและดูแลอย่างสม่ำเสมอ ใจร้อนอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆได้ สำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างรากฐานแห่งรัก สำหรับชาวมังกรที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงของการเสริมสร้างและทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้น เหมือนกับการซ่อมบำรุงบ้านที่อยู่มานานให้กลับมาแข็งแรง และสวยงามเหมือนใหม่ ความรักของคุณในเดือนนี้จะมีลักษณะที่ลึกซึ้งและมีเนื้อหา ไม่ใช่แค่ความโรแมนติกผิวเผิน แต่เป็นความรักที่สร้างขึ้นจากความเข้าใจ ความไว้ใจ และมีเป้าหมายร่วมกัน คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นทีมที่ดีในการเผชิญกับความท้าทายของชีวิต นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน การวางแผนการเงิน การเรียนต่อหรือแม้แต่การวางแผนมีลูก การสนทนาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ จะทำให้รู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการวาดแผนที่ของการเดินทางครั้งยาวที่จะไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามอย่าลืมสร้างความสนุกสนานและความโรแมนติกในความสัมพันธ์ คนมังกรมักจะจริงจังกับทุกเรื่องจนลืมที่จะเล่น และมีความสุขแบบเด็กๆบ้าง ลองหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน เช่นไปดูหนังทำอาหารด้วยกัน หรือเดินเที่ยวในสวนบ้านปรากฏ หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยและหาทางออกร่วมกัน อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กกลายเป็นใหญ่ ความซื่อสัตย์และการสื่อสารที่ดี จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น สรุปการเดินทางสู่ความสำเร็จ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรเปรียบเสมือนการขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงขึ้นอีกขั้น ทัศนียภาพที่กว้างขึ้น ความมั่นคงที่เพิ่มขึ้น และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ทุกด้านของชีวิตจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่าจะช้าแต่มั่นคงจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรีบร้อน แต่มาจากความอดทน ความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับการปลูกต้นโอ๊กที่แม้จะโตช้า แต่เมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะอยู่ได้นานหลายร้อยปี เดือนนี้จงมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในแผนงานที่วางไว้ และเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและภูมิใจ ความสำเร็จที่รอคอยอยู่ข้างหน้า จะคุ้มค่ากับทุกความพยายามที่คุณได้ลงทุนไป
ดวงชะตาราศีมังกรเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีมังกรอย่างแท้จริง ดวงดาวเรียงตัวในแบบที่จะนำพาพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ดังลมใหม่ที่พัดผ่านป่าไผ่เก่าแก่ทำให้ใบไผ่แต่ละใบเริ่มสั่นไหว และเต้นรำในจังหวะที่ไม่เคยมีมาก่อน สำหรับคนเกิดในราศีมังกรแล้ว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเปิดหน้าใหม่ในหนังสือชีวิต หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความท้าทายหรือความไม่แน่นอนบ้าง แต่ตอนนี้กระแสพลังงานเชิงบวกกำลังไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ด้านการงาน การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ในด้านการทำงานช่วงเดือนนี้ ชาวราศีมังกรจะได้รับพลังงานที่แข็งแกร่ง และมุ่งมั่นเป็นพิเศษ เหมือนกับนักปีนเขาที่ได้พบเส้นทางลัดที่จะพาตัวเองขึ้นไปยังยอดเขาได้เร็วขึ้น คุณจะพบว่าความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ เริ่มผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่หยุดหย่อน หากคุณเป็นพนักงานประจำอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโครงการใหม่ที่ท้าทายและน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการสำคัญ หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมระดับผู้บริหารที่ไม่เคยได้เข้าร่วมมาก่อน สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับสายน้ำสายที่ไหลลงมาจากยอดเขา เข้าสู่บ่อน้ำที่รอคอย การเจรจาธุรกิจที่คุณได้วางแผนไว้นาน จะเริ่มเห็นความคืบหน้าที่ชัดเจน และอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการลงทุน หรือการขยายธุรกิจ อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือความรีบร้อนเกินไป เพราะแม้ว่าโอกาสดีๆ จะมาถึงคุณมากมาย แต่การชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณเลือกโอกาสที่ดีที่สุดได้ เหมือนกับการเลือกผลไม้ที่สุกงามจำเป็นต้องดูให้ดีว่าผลไหนสุกพอดี ไม่ดิบเกินไป หรือสุกจนเสี่ยงเสื่อม ด้านการเงิน ความมั่นคงและการเติบโต เรื่องการเงินในเดือนนี้ถือเป็นจุดเด่นที่น่าดีใจสำหรับชาวราศีมังกร เหมือนกับการที่แปลงผักที่คุณปลูกไว้ เริ่มให้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ หลังจากที่ดูแลรักษามาอย่างพิถีพิถันเป็นเวลานาน รายได้หลักของคุณจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะมาจากการได้โบนัสจากงาน การขายสินค้าหรือบริการได้ดีกว่าที่คาดหวัง หรือได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่ได้คิดไว้ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะได้รับเงินคืนจากประกันภัย การได้เงินจากการขายของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือได้รับของขวัญเป็นเงินจากญาติผู้ใหญ่ สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการศึกษาข้อมูลและวางแผนการลงทุนระยะยาว หากคุณสนใจในการซื้อหุ้น กองทุน หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ควรใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เพราะความรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะการซื้อของฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า เหมือนกับการเดินทางไกลจำเป็นต้องเตรียมเสบียงให้เพียงพอ แต่ไม่ควรแบกของหนักเกินไปจนเป็นภาระ การออมเงินในเดือนนี้จะราบรื่นกว่าเดือนที่ผ่านมา คุณจะพบว่าตัวเองสามารถควบคุมรายจ่ายได้ดีขึ้น และมีเงินเหลือเก็บมากกว่าที่คาดหวัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับการสร้างหลักประกันในอนาคต ด้านความรัก บทใหม่แห่งหัวใจ สำหรับคนโสด ชาวราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเจออีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ เพราะเดือนนี้พลังงานด้านความรักเข้มข้นเป็นพิเศษ เหมือนกับการที่ดอกไม้ป่าที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก เริ่มผลิบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิ โอกาสในการพบรักแท้จะมาจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะได้พบคนพิเศษในงานเลี้ยงของบริษัท สัมมนา คอร์สเรียนต่างๆ หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะไปทำงานนอกสถานที่ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีความมั่นคง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ พวกเขาจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังจะพบรักแท้ คือการที่คุณเริ่มรู้สึกสนใจในการแต่งตัว ดูแลตัวเองมากขึ้น หรือเริ่มอยากออกไปพบปะผู้คนมากกว่าเดิม ซึ่งเป็นเหมือนการที่ดวงใจของคุณกำลังเตรียมตัวต้อนรับคนพิเศษที่กำลังจะมา สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีมังกรที่มีคู่รักหรือคู่สมรสแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีก เหมือนกับต้นไผ่คู่หนึ่งที่เติบโตเคียงข้างกันมานาน ราวกับกิ่งก้านเริ่มเกี่ยวพันและแข็งแรงขึ้นเป็นเท่าตัว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะมีความหวานชื่นและอบอุ่นเป็นพิเศษ คุณกับคู่รักจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพมากขึ้น อาจจะเป็นการไปเที่ยวในที่ที่ทั้งคู่ปรารถนามานาน การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน หรือการได้คุยกันอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอนาคตที่ทั้งคู่ต้องการ หากเคยมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันในช่วงที่ผ่านมา เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการไขความเข้าใจ และประนีประนอมกัน การสื่อสารจะราบรื่นขึ้น และทั้งคู่จะเข้าใจจุดยืนของกันและกันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่คิดจะแต่งงานหรือย้ายมาอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนและพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ขณะที่คู่สมรสที่แต่งงานกันมาแล้ว อาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการมีลูก การขยายครอบครัว หรือการได้ข่าวดีจากลูกๆที่โตขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตาม ควรระวังการให้ความสำคัญกับการงานมากเกินไป จนลืมดูแลความสัมพันธ์ เพราะแม้ว่าการงานจะไปได้ดีในเดือนนี้ แต่ความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ให้เวลาพิเศษกับคนที่คุณรัก และแสดงความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอ สรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ราศีมังกร จะได้สัมผัสกับพลังงานเชิงบวกจากทุกด้านของชีวิต ดังสายน้ำใสที่ไหลผ่านสวนผลไม้ทำให้ทุกต้นไม้เจริญเติบโตและออกผลให้งาม การทำงานจะประสบความสำเร็จ การเงินมีเสถียรภาพ และความรักเบ่งบาน แต่อย่าลืมว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความสมดุลในทุกด้านของชีวิต ดังนั้นจงใช้เวลาอย่างชาญฉลาด ดูแลตัวเองให้ดี และแบ่งปันความสุขกับคนรอบข้าง เพื่อให้เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งบทที่สวยงามในเรื่องราวชีวิตของคุณ
ดวงชะตาราศีมังกรประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีมังกรอย่างแท้จริง เสมือนกับนักปีนเขาที่ได้มองเห็นยอดเขาที่ตนเองตั้งเป้าไว้แล้วในระยะไกล แม้ว่าเส้นทางจะยังคงมีความท้าทาย แต่ความมั่นใจและความพร้อมในการเดินหน้าต่อไปจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงต้นเดือนนี้ ชาวราศีมังกรจะรู้สึกเหมือนมีพลังงานใหม่ๆ ไหลเข้ามาในชีวิต ราวกับใบไม้ที่เริ่มผลิดอกออกใบ หลังจากผ่านฤดูหนาวที่ยาวนาน ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ จะเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้คุณมีโอกาสในการต่อยอดงานหรือโครงการที่ค้างคาอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการงาน การก้าวขึ้นบันไดแห่งความสำเร็จ การงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุกที่คุณได้วางแผนมาอย่างรอบคอบ และตอนนี้ถึงเวลาที่จะเดินหมากตัวสำคัญ เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องยอมแพ้ ชาวราศีมังกรจะพบว่าความพยายามและความอดทนที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กำลังจะเริ่มให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ในสัปดาห์แรกของเดือน ผู้บังคับบัญชาหรือคนสำคัญในองค์กร จะเริ่มสังเกตเห็นความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณมากขึ้น เหมือนกับดาวเด่นที่เริ่มส่องแสงสว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืน โอกาสในการได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโครงการพิเศษจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแม้ว่าจะหมายถึงความรับผิดชอบที่มากขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสทองในการพิสูจน์ตัวเอง สำหรับชาวราศีมังกรที่ทำงานเป็นพนักงาน การมีผลงานที่โดดเด่นในเดือนนี้อาจนำไปสู่การพิจารณาเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนในอนาคตอันใกล้ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักบัญชี การที่คุณสามารถจัดการงบประมาณของบริษัทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือหากคุณเป็นนักการตลาด การที่คุณคิดแคมเปญที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการ เดือนนี้คือช่วงเวลาของการขยายตัวและการลงทุนใหม่ เหมือนกับเกษตรกรที่รู้ว่าถึงเวลาที่เหมาะสมในการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ การติดต่อสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ การเจรจาข้อตกลงใหม่ หรือการเปิดตัวสินค้าหรือบริการใหม่ ล้วนมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ด้านการเงิน การปลูกต้นไผ่แห่งความมั่งคั่ง เรื่องการเงินในเดือนนี้เปรียบได้กับการดูแลต้นไผ่ที่ต้องใช้เวลาอดทนในการรดน้ำและให้ปุ๋ย แต่เมื่อเริ่มเติบโตแล้วจะเติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแรง ชาวราศีมังกรจะพบว่า ฐานะทางการเงินของตนเองกำลังมีเสถียรภาพมากขึ้น และเริ่มมีโอกาสในการสร้างรายได้เสริม หรือรายได้จากการลงทุน รายได้หลักจากการทำงานในเดือนนี้จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการได้โบนัสพิเศษ การขายสินค้าหรือบริการที่เพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งรายได้จากงานพาร์ทไทม์ที่คุณทำเป็นงานเสริม การที่คุณได้วางแผนการเงินไว้อย่างรอบคอบในช่วงที่ผ่านมา จะเริ่มเห็นผลในเดือนนี้ สำหรับการลงทุน ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการศึกษาและพิจารณาตัวเลือกการลงทุนใหม่ๆ เหมือนกับนักเล่นหุ้นที่รอคอยโอกาสทองคำในการซื้อหุ้นตัวโปรดในราคาที่เหมาะสม หากคุณสนใจการลงทุนในหุ้น กองทุน หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ การศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในเดือนนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมาก อย่างไรก็ตาม ความระมัดระวังในการใช้จ่ายยังคงเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้น แต่การที่จะซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอนยังคงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ การออมเงินสำหรับเป้าหมายระยะยาว เช่น การซื้อบ้าน การศึกษาต่อ หรือการเตรียมตัวเกษียณ จะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดในเดือนนี้ ความรัก เรื่องราวของหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง สำหรับคนโสด การเปิดประตูสู่ความรักใหม่สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างใหม่ในบ้านที่เก่าแก่ทำให้แสงแดดและลมหายใจใหม่ ไหลเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่ว่างเปล่ามานาน ความมั่นใจในตัวเองจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้คุณดูน่าดึงดูดและมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาของคนรอบข้าง ช่วงต้นเดือนจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือการร่วมตัวกับเพื่อนๆ เหมือนกับผีเสื้อที่บินออกจากดักแด้ เพื่อไปหาดอกไม้ที่หอมหวาน การเข้าร่วมงานปาร์ตี้ การไปคอนเสิร์ต การเข้าคลาสเรียนใหม่ หรือแม้กระทั่งการเดินเล่นในสวนป่าสาธารณะ ล้วนเป็นโอกาสในการพบเจอคนใหม่ที่อาจกลายเป็นคนสำคัญในชีวิต สำหรับการเดทออนไลน์ หรือการใช้แอปหาคู่ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดี เนื่องจากบุคลิกภาพที่มั่นใจและจริงใจของคุณจะเด่นชัดผ่านการสื่อสารแบบข้อความหรือวิดีโอคอล การที่คุณแสดงความสนใจในงานอดิเรกหรือความฝันของอีกฝ่ายอย่างจริงใจ จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ ตัวอย่างที่น่าสนใจ หากคุณเป็นชาวราศีมังกรที่ชอบการอ่านหนังสือ การไปงานแสดงหนังสือหรือการเข้าร่วมชมรมนักอ่านในเดือนนี้ อาจทำให้คุณได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน และความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการพูดคุยเรื่องหนังสือเล่มโปรด อาจพัฒนาไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น
สำหรับคนมีคู่ การหล่อหลอมความรักให้แข็งแกร่ง สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการเอาทองคำที่หยาบในถลุงในเตาไฟเพื่อให้ได้ทองคำแท่งที่บริสุทธิ์และสวยงาม ความสัมพันธ์ที่มีอยู่จะได้รับการทดสอบและปรับปรุงให้แข็งแกร่งขึ้น ช่วงแรกของเดือนอาจมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยลงตัวกัน เหมือนกับคนสองคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะเต้นรำคู่กัน อาจเหยียบเท้ากันบ้างในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจจังหวะและการเคลื่อนไหวของกันและกัน การที่คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่รัก และพร้อมที่จะปรับตัว จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ การทำกิจกรรมร่วมกันในเดือนนี้จะมีความหมายพิเศษมากยิ่งขึ้น การที่คุณและคู่รักวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆ การลองทำอาหารมันทานใหม่ร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการจัดบ้านให้สวยงามมากขึ้น จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ทั้งคู่รู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่คิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจังมากขึ้น เช่นการมั่น การแต่งงาน หรือการมีลูกด้วยกัน เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจังและวางแผนร่วมกัน การที่ทั้งสองมองอนาคตในทิศทางเดียวกัน และพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกัน จะทำให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคงมากขึ้น การแสดงความห่วงใยและการดูแลกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆจะมีความหมายมากกว่าเดิม เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้เล็กๆทุกวัน แม้จะดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะทำให้ต้นไม้เติบโตงามและแข็งแรง ตัวอย่างเช่น การตนส่งข้อความถามทุกสุขระหว่างวัน หรือการจำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คู่รักชอบหรือไม่ชอบ หรือเป็นการเป็นกำลังใจให้กันในยามที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ สรุป การเดินทางสู่ความสมหวัง เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และการเก็บเกี่ยวผลจากความพยายามที่ผ่านมา เหมือนกับนักเดินทางที่เดินผ่านป่าใหญ่มาตลอดคืน และเริ่มเห็นแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านใบไม้ ความหวังและโอกาสใหม่ๆกำลังรออยู่ข้างหน้า ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ล้วนมีแนวโน้มที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุล และไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพกาย และสุขภาพใจของตนเอง การที่คุณมีความมั่นใจเหนือตัวเอง แต่ยังคงความถ่อมตนและพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกอุปสรรคและไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างสง่างาม